สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับช่อง YouTube ของดานะคะ ฟอร์ด By ดาค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับตัวด้านหลังนี้เลยตัว Ranger Cab XL Plus Sport ค่ะ รถรุ่นนี้นะคะอยู่ในส่วนของตัวรถสุดท้ายแล้วนะคะ ในโค้งสุดท้ายของตัว Ranger ของตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัว Ranger ของตัว 2021 นะคะ เป็นโมเดล 2021 ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ในการออกรถรุ่น XL Plus Sport แบบเท่ๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะแคปคลิปวิดีโอแล้วติดต่อหาน้องดาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ID Line หรือว่า QR Code Line นะคะ มารับชมกันนะคะว่าการตกแต่งแบบโค้งสุดท้ายนี้นะคะ ที่รอๆนะคะ ทิ้งคราบของ Ranger ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ cab Open Cab แบบนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นในส่วนของตัวชุดหน้าค่ะ ให้เป็นชุดหน้าของชุดหน้า F150 นะคะ มาพร้อมกับตัวแข้งกันกระแทกที่ทำสีคันกันกระแทกสีแดงตัวนี้เลยนะคะ เพื่อให้รถดูตัดกับสีดำค่ะ แล้วด้านบนนะคะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์นะคะ FORD ค่ะ ที่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ ฟอนต์เป็น FORD สีดำตัดกับขอบสีแดงค่ะ เพื่อให้ตัวตัดกับตัวสีตัวรถนะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวไฟส่องหน้ากระจังนะคะ เป็นไฟแบบไฟยาวนะคะ เต็ม 3 ช่องเลยค่ะ และที่สำคัญในส่วนของฝากระโปรงด้านบนมาพร้อมกับสกู๊ปทรงฟิชที่เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่ค่ะทำสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็เพื่อตัดมิติให้รถดูโดดเด่น ตัดมิติให้เป็นตัวสีดำด้าน แล้วก็เป็นโลโก้ที่เป็นโลโก้ม้ามัสแตงสีแดงนั่นเองค่ะ รถคันนี้เนี่ยค่ะทำสีดำและตัดกับสีแดงให้รถดูโดดเด่น แล้วก็แรงฤทธิ์นะคะ ดูเท่มากๆเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ XL Plus ของเรายังไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ น้องดาก็อัปเกรดเรื่องติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ในส่วนของตัวชุดหน้าดูหล่อๆนะคะ เป็นดวงตาของมิติของตัวรถนี้ มาพร้อมกับการอัปเกรดนะคะไฟในส่วนของตัวโครงไฟมัสแตงค่ะ ตัวนี้นะคะไฟมัสแตงมาพร้อมกับไฟมัสแตงแบบครบสเต็ปนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉิน คีบ3คีบก็จะวิ่งให้นะคะ ตัวนี้เลย พร้อมกับตัวลูกแก้วค่ะ ที่เป็นสี red eye ค่ะ แล้วก็วงแหวนเป็นทรงวงกลมนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยครอบไฟหน้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยล่ะ แล้วด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดค่ะ แต่เราทานะคะทำการยึดเกาะนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เก็บงานซิลิโคนในส่วนของด้านบนนะคะ ป้องกันรอยน้ำเข้าแบบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ แล้วด้านล่างนะคะที่เท่มากๆเลยมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เป็นล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ เป็นยางมอนเตอร์นะคะ สเปคก็จะเป็นสเปคนะคะ 265 นะคะ R16 นะคะแล้วก็265/70 R16 ค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นทรงยอดฮิตมากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถกัน ด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นสเต็ปของในส่วนของตัวคอนเซปต์ที่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดสีแดงนะคะ เลือกกราฟิกที่เป็นกราฟิกตัดสีแดงนั่นเองค่ะ เลือกเป็นโคลนสีแดง แล้วก็เลือกเป็นคำว่า Ranger สีแดงด้วยค่ะ รถดูโดดเด่นและดูมิตินะคะมาก ๆเลยค่ะ รองเบ้ากันรอยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับตัวรถด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญฟิล์มของน้องดาก็ติดในส่วนของตัวฟิล์มเซรามิกรับประกันถึง 10 ปีเช่นกันค่ะ ด้านบนราวหลังคาทรงสปอร์ตค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ แล้วที่สำคัญในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ก็ติดในส่วนของบานหน้า แล้วก็บานแคปให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ก็ยังคงในส่วนของตัว Outlander นะคะ ในส่วนของตัว roll bar เหล็กค่ะ อันนี้ยังเป็นคอนเซ็ปต์ในการของทำแบบแนวแต่งที่เป็นแนวออฟโรดอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเหล็กแบบทรงหกขาค่ะ แข็งแรงคงทนนะคะ ลูกค้าติดเกือบทุกคันเลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถติดในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะคะ ป้องกันได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวนี้เลยนะคะ เป็นกันชนท้ายห้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายเดิมของตัว XL Plus นะคะเราพร้อมกับตัวรองเบ้ากันรอยนะคะ พร้อมปลายดาบสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ ที่ยังเป็นคอนเซ็ปต์ที่ทำสีโคนสีแดงอยู่ค่ะ แล้วด้านล่างคันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดนะคะในส่วนของตัวติดกล้องนะคะ ถอยหลังตัวนี้ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาดูรอบๆคันตัวรถ แล้วจะว้าวในส่วนของตัวภายในของตัวรถกันค่ะคันนี้ Open Cab ของน้องดานะคะ สามารถเปิดแคปได้แบบนี้เลยแล้วที่สำคัญภายในดูว้าวมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเบาะแคปที่เป็นเบาะแคปหนัง แล้วด้านหน้าสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเลือกทำเบาะหนังนะคะ เป็นการออกแบบดีไซน์ที่เป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงตัดกับขอบสีดำค่ะ แบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยเท่ๆแบบยังเป็นคอนเซปต์ในการทำคอนเซปต์ที่แบบสีแดงแรงฤทธิ์อยู่นะคะ หน้าจอค่ะ ลูกค้าเลือกอัปเกรดเป็นหน้าจอ Android นะคะ สามารถรองรับนะคะในส่วนของตัวดู YouTube นะคะ ฟังเพลงนะคะ ตัวนี้ Navigator ก็มีให้ครบถ้วนเลยค่ะ คันนี้ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจค่ะ การตกแต่งรถสไตล์แบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ไม่พลาดนะคะ แคปคลิปวิดีโอนะคะ ส่งกลับมาให้น้องดานะคะ ตามลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามน้องดานะคะ เพื่อพบกับตัว Next Gen Ranger ของเราในเดือนหน้าด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวโค้งสุดท้ายและล็อตสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ น้องดามีโปรโมชั่นในส่วนของตัวราคารถเหลือ 599,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าช้านะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
What the hell is going on down there?